ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ เรามาดูกันซิว่า ความรักของคุณคนนั้นที่เขานิ่งๆเฉยๆเงียบๆเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีระยะทางความห่างไกล มันเหมือนกับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ มันทำให้อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเหมือนกันนะคะ บางคนก็รู้สึกว่า อืม ฉันจะต้องพยายามอีกนานแค่ไหนนะ ฉันจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกนานแค่ไหน หรือบางคนก็อาจจะมีการปิดกั้นความรู้สึก ความคิดหรืออะไรแบบนี้กันนะคะ บางคนก็รู้สึกแบบ เฮ้ย เราสื่อสารกันทางจิตวิญญาณหรือเปล่า ฉันก็ไม่ยอมนะ ถ้าเธอที่จะทำแบบนั้น ตอนนี้ฉันก็สู้คนนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คุณยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีการรอคอยการมาพูดคุยอะค่ะ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือว่ามีความระแวดระวังกันอยู่นะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ทั้งหมดเนี้ยมันก็เหมือนกับมีการพยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะให้อภัยกันนั่นแหละ แต่อาจจะแค่แบบต้องการดูความพยายามนิดหนึ่งนะคะ งั้นขอดูหน่อยว่าตอนนี้ค่ะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่บ้างานมาก และค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับการงานที่สุดเลย แต่ก็เป็นคนที่เข้ามาทักทาย เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ คอยมาเติมเต็มความรู้สึกอาจจะไม่ได้มากมาย แต่เหมือนอาจจะเป็นลักษณะของการแวะเวียนมาแล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะ มันควบคุมอะไรไม่ได้เลย สถานการณ์มันพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ง่ายๆเลยนะคะ อยู่ดีๆก็มาทำให้หัวใจหวั่นไหวเนาะ อาจจะเป็นคนที่เคยทะเลาะเลิกลากันไปแล้ว แล้วอยู่ดีก็กลับมาทำให้คุณรู้สึกปั่นป่วนเหมือนกับว่าทำให้หนึ่งวันของคุณเนี่ยมีหนึ่งร้อยล้านยี่สิบแปดอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่ะมาดูกันซิว่าอภิสติทำงานอีกแล้วอะ <laughs> ทำงานแทนออมสินหน่อย ตัวสำรองนะคะอ่ะมาดูกันซิว่าเขาอะค่ะคิดรู้สึกยังไงกับคุณที่เขานิ่งๆเนี่ยที่เขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าบางครั้งอะค่ะคุยกันก็ก็เหมือนกับความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่หรือแม้แค่เอ้ยขอโทษค่ะแม้แต่เป็นการที่เหมือนกับก่อกวนยวนประสาทนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะก็อยู่ในจุดที่เขาก็รักคุณอยู่แล้วแหละแต่บางทีคือเขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะไม่อยากที่จะมาเถียงไม่อยากที่จะมาเอ่อทำให้มีประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะเขารู้สึกว่า เขาอาจจะหึงหวงคุณก็ได้นะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลยนะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า ระแวงระวังว่าจะมีใครเข้ามาแย่งคุณหรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะ ที่ต้องการความชัดเจนหรือสิ่งที่ดี เอ่อ เรียกว่ามันมีแรงดึงดูดหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคำพูดเวลาที่คุณรู้สึก ต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างหรือความรู้สึกหึงหวงก็ได้นะ คำพูดบางอย่างบางครั้งมันทำให้หรือว่าคำพูดของเพื่อนหรือครอบครัวคนรอบตัวคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกเจ็บจึ๊กๆๆอะค่ะ เขาก็เลยเงียบๆไป งั้นมาดูกันว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในความคิดของเขา เขาก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น มันชัดเจน มันเปิดเผย มันพัฒนานะ อยากจะมาหา แต่ว่ามันยังไม่ได้ตอนนี้ มันยังต้องค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะคะ มันยังต้องใช้เวลา เพราะเขาอาจจะมีหน้าที่ มีภาระพันธะอะไรก็ได้ที่เขายังต้องห่วงอยู่ แต่ทั้งหมดอะเขาอยากจะทำให้ถูกใจ ให้คุณ ได้เหมือนที่คุณได้ทำให้เขาอะค่ะ มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะ มันเป็นรักที่ปรารถนาดีให้กันมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่รักเขามากๆ และก็หวังดีกับเขาที่สุดเลย มาดูกันว่าแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเป็นยังไง คุณค่อนข้างที่จะมั่น เอ่อ มั่นอกมั่นใจนะ แล้วตัวเขาเองอะก็มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกัน เขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดนะ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันมาก หรือว่าอยู่ห่างไกลกันก็ตาม แต่จะมีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ บางทีมันอาจจะรู้สึกสับสนอยู่ในใจว่าความสัมพันธ์นี้มันดีหรือไม่ดี มันจริงหรือว่ามันเล่นหรือมันจะพัฒนาไปได้ไหม จริงๆแล้วคุณแค่เรียนรู้กันไปอะค่ะ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไร มันเครียดเปล่าๆตอนนี้คิดไปก็เท่านั้นนะคะ ปวดหัวนะคะ มาดูไพ่แนะนำให้คุณนะ ตอนนี้ค่ะ ขอให้คุณนะดูแลตัวเองให้ดี ให้สวยก็พอนะคะ แม่บอกว่าหนูลับเล็บตรงนี้ไม่ได้ อืม เนี่ย โจรตาเจ็บอีกแล้ว หืม นั่งตรงนี้อ่ะ ไม่ต้องนั่งตักอ่ะ นั่งตรงนี้แหละ ก็แม่บอกให้นั่งตรงนี้ ไม่ต้องมานั่งตัก หืม อืม อืม <chuckles> ว่ายังไง พอใจยัง ออมสินพอใจยังครับ อืม ออมสินครับ ทำไมตาเจ็บอีกแล้ว หืม ออมสินครับ แม่ขึ้นบ้านเราได้ไหม หืม แม่ขึ้นบ้านเลยได้ไหม หืม ออมสินอยู่ตรงนี้ได้ไหม อ้าว อ้าว นอนทับเลยคือ มีจิก จิกเขาอีก จิกชุดเขาอีก แม่ขอขึ้นบ้านไม่ได้เหรอ หืม หืม แม่ขึ้นบ้านแล้วนะ ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหมครับจิน หืม หนูนอนถนัดไหมเนี่ยฮะ ฮะ <laughs> เอา ลุกก็ไม่ได้เหรอ หืม อ้าว โชว์ไข่ อ้าว แม่ไปนะ แม่ไปนะ แม่ไปแล้วนะ จิน โน่มอง โน่ครับ เอา เรียกพี่โน่ เรียกพี่โน่ไม่ได้เหรอ ไม่อ่ะ แล้วเนี่ย โน่ ไหน เดี๋ยวต้องมาหยอดตากันหน่อย โน่ครับ โน่ครับ โอ้ เด็กน้อย ส่วนนี้เด็กขี้ฉา ใช่ไหม แล้วขี้ฉาหรือเปล่า ฮะ ออมสิน ชิโน่ครับ ทำไมเรียกพี่โน่ไม่ได้เหรอ หืม จิน ชิโน่ครับ ชิโน่ครับ โน่ครับ โน่ครับ <laughs> รับเล็บเหรอ ไม่ได้นะ อะไร อะไร อะไรครับ อะไรหรอ อะไร <laughs> หืม ก็แมวไง อืม ก็แมวไงครับ แม่รู้แล้วว่าหนูเป็นแมว อืม อืม